สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะเดินทางไปมัลดีฟส์กันนะ หลังจากไม่ได้เดินทางกันมา 2 ปี วันนี้ตื่นเต้นมาก เอกสารที่ต้องเตรียมก่อนเดินทางก็จะมีพาสปอร์ตแล้วก็เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนแล้ว 2 เข็มค่ะ นอกจากนี้ก่อนออกเดินทางต้องกรอกเอกสาร Travel Declaration เพื่อเดินทางเข้าประเทศมัลดีฟส์ภายใน 72 ชั่วโมงก่อนไฟล์บินนะคะ เอกสารที่ต้องใช้ตอนเช็คอินก็จะมีพาสปอร์ตและเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดจากแอปหมอพร้อมแล้วยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ หลังจากเช็คอินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมเดินทางไปมัลดีฟส์ได้เลยค่ะ ภายในสนามบินมีร้านค้าเปิดไม่กี่ร้าน แนะนำติดขนมจากบ้านมาด้วยนะ ทริปนี้เราจะเดินทางกับสายการบินแอร์เอเชีย 4 ชั่วโมงกับการเดินทางก็ถึงแล้วประเทศมัลดีฟส์ สารสำหรับผ่านตม.เราใช้แค่พาสปอร์ตนะคะ หลังจากรับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเดินออกมาข้างนอก ทางโรงแรมจะถือป้ายรอเราอยู่ ไม่รอช้าเดินตามไปเลยค่ะ ทริปนี้เราพักกับบายันทีวับบินฟาลู เราจะนั่งสปีดโบ๊ท 25 นาทีจากสนามบินไปยังรีสอร์ทกันนะ ตอนนี้เรากำลังเดินตามเจ้าหน้าที่ไปยังท่าเรือเพื่อขึ้นเรือไปยังรีสอร์ทนะคะ สถานการณ์โควิดที่นี่ผ่อนคลายกันไปเยอะเลย หลายคนถอดแมส แต่บางคนก็ยังมีใส่แมสกันอยู่ประปรายนะคะ ข้างหน้าฝั่งตรงข้ามจะเป็นท่าเรือ จะเห็นว่าเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะทุกคน มองจากตรงนี้ไกลๆจะเห็นน้ำทะเลสีเทอร์คอยส์ เห็นแล้วสวยมาก ตื่นเต้นอยากกระโดดลงไปว่ายทันทีเลย เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ เราว่ายน้ำไม่เป็นนี่หว่า หูย น้ำทะเลสีสวยมาก ยิ่งแดดจัดๆท้องฟ้าเปิดนะคะ น้ำทะเลจะสีสวยกว่านี้อีกค่ะ ได้เวลาขึ้นเรือกันแล้ว ไปกันเลยนะทุกคน คลิปนี้เป็นการรีวิวการเดินทางเข้าประเทศมัลดีฟส์หลังโควิดแบบสั้นๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ไปเจอกันที่บายันทีวับบินฟาลูรีสอร์ทค่ะ